เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาบอก สิบ เรื่องจริงที่เกี่ยวกับม้าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างที่คุณต้องรู้จะมีอะไรไปชม Howdy สวัสดีครับ ผมปอนจากคาวบอยไทยใครก็ได้นะครับแล้ววันนี้คุณก็อยู่ในรายการคาวบอย หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการที่จะให้ความรู้ในเรื่องที่คาวบอยอย่างคุณเนี่ยต้องรู้นะครับ ก็นั่นนะครับ คลิปนี้ก็เป็น cowboy หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็นั่นแหละครับ ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันได้เลย ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกถึง สิบ เรื่องข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับม้าที่หลายๆคน ก็อาจจะรู้แล้ว แล้วก็หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ผมจะมา เล่าให้ฟังว่า ไอ้สิบข้อนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ไปฟังกันเลย ข้อที่หนึ่ง ม้าหายใจทางปากไม่ได้
ม้านะครับเป็นสัตว์ที่มีการหายใจได้ทางเดียวคือทางจมูกเพียงเท่านั้นนะครับหรือภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า obligate nose breather นะครับและม้าเนี่ยก็ไม่สามารถหายใจทางปากได้เหมือนมนุษย์เพราะจะเป็นการเอาลมเข้าไปทำให้ท้องป่องนั่นเองนะครับ
ข้อที่สอง ม้าสามารถยืนหลับได้
เนื่องจากม้านะครับเป็นสัตว์ที่ถูกล่าตามธรรมชาติจึงทำให้มันเนี่ยมีระบบ Stay Apparatus นะครับซึ่งเป็นระบบของเส้นเอ็นที่ช่วยให้ม้าเนี่ยล็อกขาให้อยู่ในตำแหน่งที่สามารถผ่อนคลายได้โดยไม่ล้มนะครับเมื่อไม่ได้นอนซึ่งทำให้มันเนี่ยพักผ่อนได้นะครับในขณะยืนแล้วก็มันสามารถยืนได้เป็นเวลานานโดยไม่ล้มนั่นเองนะครับ
ข้อที่สาม ม้ามีปฏิกิริยาเร็วมาก
อย่างที่ผมบอกไปนะครับม้าเป็นสัตว์ที่ถูกล่าตามธรรมชาติแล้วเนี่ยและถ้ามันเกิดสถานการณ์ที่มันต้องสู้นะครับพวกมันสามารถเปลี่ยนจากการยืนเฉยๆนะครับเป็นการเตะได้ในเวลาเพียง ศูนย์จุดสาม วินาทีนะครับนั่นคือเร็วมากนะครับในขณะเดียวกันเวลาตอบสนองของมนุษย์ก็คือ หนึ่งจุดหก วินาที
ข้อที่สี่ ม้ามีกล้ามเนื้อหูถึง สิบ มัด
ม้านะครับมีกล้ามเนื้อหูถึง สิบ มัดเลยทีเดียวนะครับจึงทำให้มันเนี่ยสามารถขยับหูได้อย่างอิสระและหูมันหมุนได้เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยทีเดียวนะครับในขณะที่มนุษย์เนี่ยมีเพียง สาม มัดเท่านั้นจึงทำให้มนุษย์ขยับหูไม่ได้
ข้อที่ห้า ม้ามีขอบเขตการมองเห็นถึง สามร้อยหกสิบ องศา
หากเราสังเกตกันดีๆนะครับ เราก็จะเห็นว่าม้าเนี่ยมีตาอยู่ข้างๆ นั่นทำให้มันนะครับมีมุมมองที่กว้างมากๆ โดยเกือบจะมองเห็นได้เกือบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวครับ โดยที่มันเนี่ยมีจุดบอดของมันก็อยู่ที่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนมักจะได้ยินคำว่าอย่าเข้าข้างหลังม้า ก็เพราะว่าม้ามันมองไม่เห็นนั่นเอง และอาจจะทำให้มันเตะคุณได้นั่นเองครับ
ข้อที่หก คุณสามารถคาดคะเนอายุของม้าได้จากฟันของมัน
หลังจากม้าอายุได้ ห้า ปีนะครับ วิธีเดียวที่จะระบุอายุหรือคาดเดาของอายุม้านะครับได้นั้นนะครับ ก็คือการดูการสึกหรอของรูปร่างฟันและความลาดเอียงของฟันหน้าได้นะครับ ซึ่งถ้าได้ดูตามภาพที่ผมขึ้นให้ตอนนี้ครับ ก็จะสังเกตได้ว่าฟันม้าเนี่ยสามารถบอกอายุของมันได้ตามภาพเลยนะครับ
ข้อที่เจ็ด ม้าเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากๆ
คุณสามารถสอนคำสั่งต่างๆกับม้าได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถฝึก clicker ในสุนัขได้ในม้าเช่นเดียวกันนะครับ โดยมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับ พบว่าม้ามีความสามารถในการสื่อสารความต้องการของมันกับเจ้าของได้นะครับ นั่นทำให้จะเห็นได้ว่าม้านั้นนะสามารถฝึกให้มันทำอะไรก็ได้นั่นเองนะครับ
ข้อที่แปด บรรพบุรุษของม้านะครับ มีอายุถึง ห้าจุดห้า ล้านปีเลยทีเดียว
บรรพบุรุษของม้านะครับ แรกเริ่มมีขนาดเท่ากับหมาพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีเวอร์นะครับ ซึ่งมีอายุประมาณ หกพัน ปีที่แล้วโดยประมาณจากหลักฐานที่พบในแหล่งโบราณคดี ซึ่งในสมัยนั้นนะครับ พวกมันก็ถูกเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารของมนุษย์นั่นเองครับ
ข้อที่เก้า ใบหน้าที่คุณเห็นตามรูปนี้นะครับ มันไม่ได้หัวเราะอยู่
ตามที่คุณเคยเห็นตามคลิปตลกเกี่ยวกับม้า เวลาเหมือนมันยิ้มหรือหัวเราะนะครับ นั่นไม่ใช่เพราะมันตลกหรือหัวเราะแต่อย่างใดนะครับ แต่นั่นเป็นพฤติกรรมการตอบสนองที่เรียกว่า Flehmen นะครับ ซึ่งการกระทำนี้เนี่ยช่วยให้ฟีโรโมนและกลิ่นอื่นๆ สามารถถ่ายโอนไปยังอวัยวะ โวเมโรฮาร์โซนะครับ ซึ่งจะส่งสัญญาณไปยังสมองที่สามารถกระตุ้นปฏิกิริยาทางสรีรวิทยาและพฤติกรรม โดยส่วนมากนะครับ เราจะเห็นเวลาม้าทำพฤติกรรมยิ้มหรือหัวเราะแบบนี้ ก็ต่อเมื่อตัวผู้กำลังจะผสมพันธุ์กับตัวเมียนั่นเองครับ
และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสิบ ม้าเป็นสัตว์สังคม
เนื่องจากม้าเป็นสัตว์ที่ถูกล่าในธรรมชาตินะครับ พวกมันจึงต้องอยู่รวมกันเป็นฝูงนะครับ เพื่อให้ปลอดภัย แล้วก็ในฝูงนะครับ ก็จะมีม้าที่เป็นจ่าฝูงเนี่ยจะคอยเฝ้าในเวลาที่ตัวอื่นกำลังกินอยู่หรือพักผ่อนหรือนอนนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็น สิบ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับม้าที่ผมหามาให้เพื่อนๆคาวบอยทุกคนได้รู้กันครับผม
ก็นั่นแหละครับ นี่ก็เป็น สิบ ข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับม้าที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วหรือยังไม่รู้นะครับ ก็วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ม้าก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่ มหัศจรรย์เนาะเออสามารถสอนได้อะไรได้อะไรอย่างนี้ก็นั่นแหละนะครับเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมชื่นชอบแล้วก็หลงใหลในม้านะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับใครที่อยากให้ผมหาเรื่องอะไรมาพูดหรืออยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะครับทั้งใน Facebook Page คาวบอยไทยใครก็ได้หรือจะใน YouTube นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับก็สำหรับคอมเมนต์ไหนที่ผมสนใจเนี่ยผมก็จะไปหาข้อมูลมาแล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้นะครับก็นั่นแหละก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับปอนคาวบอยไทยใครก็ได้เนาะก็ฝากด้วยนะครับก็นั่นแหละไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับคลิปนี้สุดท้ายนี้ใครไม่บอย คาวบอยครับ